กระจกลงให้ลงมาเลย
ข้าวด้วยค่ะพี่น้อง
เฮ็ดกระตันก็มี
เมนู
ไปเอา
แซ่บๆค่ะนะตำมั่ว
ไป
เผาปลาเอาใส่จานก็ได้มันบัง
มันกลางแล้ว มันบัง
เอาออกใส่จานเลย
ใส่จาน
ส่งไปคนไป
ไปสิ
เอาน้ำนะแม่บักร้อยมันจะงอ
เอาไหม
เด้อก็ตักให้
เอาอันที่เข้าเอาใส่จานใครจานมันไม่บัง อันจกเอาเด้อคือสิเอาอันนั้นจกเอา
ยกมาเลยครับ
เออเด้อ
เออเพิ่นจกแล้วเฮาเดี๋ยวเฮามาตั้งนี่ก็ได้
เอาติ๊บมาตั้งนี่ละ ลงไว้มันสิตกแตก
บ่เป็นหยัง
มันปั้นตู้ดิบไปเดี๋ยวนะ
โอ้ผักไหม
บ่เบิดพอสำนึกเลย
ผักก็มี
ตำป่าใช่ไหมนี่
เอา
เยอะเด้อนี่จะประจานซ่อนเยอะเด้อนี่ซ่อน
ตำมั่วตำซั่ว ตำลาวก็สั่งตำลาวอยู่นี่ค่ะบ่แม่
คือตำลาว
ป้า
ลาวสั่งนี้นะคะ
บ่
จ้าง
ทางนี้ได้
ได้สั่ง บ่ได้สั่งเลย
เอาสั่งเอาอีกค่ะ
ไม่ได้สั่ง
จ้าง
ตั้งสองตำ
เราสด
บ่ได้สั่ง
เอาตำลาวกับตำมั่วเด้อจ้ะ
บ่สั่งแต่ตำมั่วเอาแต่ตำมั่วมาก่อน
สั่งตำลาวนี่ก็ได้ค่ะ
ไปกินมากันไหน
กินมาก็ค่ะ
ไปกินเบิดไปเลยนี่
อยากหวานอยู่
จ้างก็กินบ่เบิด
สั่งมาสองอันมันพอดีมัน
แบ่งไว้ทางพี่แน่นี่
พอกัน
ก็ขอบคุณมากเลยหวานเด้อ
ก็สิเบิดอันนั้นตำมาหูเด้ ได้กินเด้อเขาตำหวาน
แซ่บสั่งใหม่ว่า
แซ่บอยู่เลยหวาน
ไปนอกมันหัวไปห้อง
จิ้มเหรอไม่กินเหรอ
มันเยอะอย่างเยอะว่ะ
อันนี้เมนูปลาเผาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ปิ้งคอหมูย่าง
ก็หมูย่างอะไรอีกหนึ่งเนาะ
แบ่งมาไหมครับ
สั่งไหม
แม่
จานมาอีกตักแจ่วมาพี่
แซ่บเนี่ย
เราเนาะเอาพวก
จานมาด้วยครับ จานยื้อมาตักแจ่วมาให้
กินอะไรแล้วเจ้า
แก้วมันไปกับข้าวเหนียว
แซ่บขนาดนี้
เอาลงมาพี่แก้ว
รักษาทุกชีวิต
ต้องมีคนแบบนี้ มันตรงกับวันหยุดมันช้าในจังหน่อยบ่ค่ะ วันหยุดก็ช้าช้าช้าอยู่
โรงพยาบาลศูนย์ด้วย เนี่ย เที่ยงก็ น่ากิน โรงพยาบาลเขาก็เฮ็ดตาม นั่นเนาะ
ขั้นตอน
มันต้องกินแบบนี้นะป้านะ
บ่ถึกใจแต่บักมารับนะ
เป็นหยัง
มันร้อนอย่าง
นักเลง
ใส่ข้าวปุ้นไปใส่ ใส่มือแล้วมันแซ่บ
เราก็เมื่อยอยู่เราก็ยังดีใจเย็นอยู่มันก็ได้
แบ่งกันนะ
เอานี่
ไม่ไปเขาติดต่อให้รถอันนี้
โทรไปหาพี่ผู้แหละหมด
โทรเอาตัวอยากได้
เมียฝรั่งเขาเรื่องเขาไปทานโลงศพอยู่นี่ไปละ
เขาบริการลูกค้าอยู่แล้ว
ที่เขาเอามาใส่ไผวะ
ไอ้อัน
เราใส่กระโหลก
ของเรือน
กูจีน แบบอันนี้เลยเนาะกระโหลกพวกนี้
มาเลยแซ่บๆกันพี่น้อง
ได้เบิดคันมันคันจะได้อะ
เขาจะเอามาเขาเจ้า เออเอาพื้น
เมี่ยงตาเลือกพี่น้องมาสกลก็ได้กินเมี่ยงตาเลือก มันเดี๋ยวนี้ข้าวไม่รู้พี่ ตาเลือก ยายนี่ก็ไม่ตาเลือก
เราถามคุณเมื่อวาน ที่ได้ลงคลิป